ใช่นี่อ่างศิลาก็คือต้องมีโคกหิน โอ้โคกของจริงก็โคกใหญ่ โคกใหญ่มาก นี่เราจะพาท่านไปเดินที่ตลาด ขายอาหารสดนะอาหารทะเลสดที่สะพานปลา นะครับสะพานปลาอยู่ข้างในเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในนะครับ เพราะว่าตรงนี้เขาจะสร้างเป็นลานปูน ก็มีที่จอดรถ กว้างขวางนะดูแล้วผู้คนจะเข้ามาจับจ่ายใช้สอยเยอะมากเลย ส่วนมากเป็นอาหาร ทะเลสดนะครับ พวกหอยปูปลา นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า น่าสนใจขนาดไหน นี่ครับพอถึงแล้วครับ นี่คือสะพานปลา เราเดินเรามาเดินดูเขาขาย สดหมึก ครับ มีหอยด้วย
คือไปขายเขาหอย
โอ้เยอะมากเลย
แข่งจะกินปูดำหรือปูม้าสลด
โอ้โห นี่หอยนะ หอยอะไรมันใหญ่เลยนะ ข้าว นี่คือกุ้ง นี่ตัวใหญ่ สดๆทั้งนั้นเลยครับโอเค
อะไรอ่ะ
มีทั้งปลาเผากุ้งเผาหมึกอีก
เออหมึกไม่หาว่า
โอ้ เนี่ยจะกินกุ้ง ปลากระพงก็ได้ปลาอะไรปลากระพง เออ แล้วปลาเอานี่ปลาอะไรตัว
เขากลับมา
ตัวนี้เขาจะนึ่งให้ด้วยนะเราก็ไม่รู้
จะไม่กินจะไม่กิน
นี่ปลาฉลามด้วย โอ้นี่เขาเรียกว่าตัวอะไรวะ ตัวใหญ่มากเลยกุ้งนี่สวยก้างนี่สวยมากนะ สวยมาก เขาเขานึ่งนึ่งฟรีแล้วใช่ป่ะ อ๋อเหรอมีนึ่งทอดหนึ่งตัวนะ เอาตัวไหนเชี่ยวเหรอตัวไหนสดว่าตาใสเนี่ย โอเคเอาตัวนี้นะฮะโอ้ โอ้ปูนี่ปูนี่ โอ้ปูสวยงามเอาเอา
นี่สี่ร้อยนี่ห้าร้อย
โอ้สวยงามเนี่ยปู
นี่สี่ร้อยถ้วนนะฮะ
อ๋อนี่มีนี่ด้วย ปู มีหอยด้วยเยอะแยะมีปูนึ่งนี่ก็สวย นี่เยอะแยะมีก็ปลาหมึก ปลาหมึก มีปลาหมึกแห้งนะครับ โอ้นี่หอยนางรม
ผมมาไซส์จัมโบ้เลยสองโลพันสองพี่
นี่นะครับ ดูจักรยานเนี่ยโอ้นี่หอย โอ้ไข่ปลา คืออะไรนะไข่ปลาเหรอ หมึกนี่ เอาย่างได้ด้วยเหรอ ไหนเอาตัวไหนย่างอ่ะปกติเขาย่างแบบไหน
มีแบบนี้สองอัน อันนี้ก็ย่างอร่อย
เดี๋ยวเราจะมานั่งรอเอากุ้งที่เราซื้อไว้ที่เขา นะครับ สะพานปลานี่ข้างหลังรู้สึกว่าเขาจะมีที่จอดรถด้วยนะฮะเราก็ไม่รู้ว่ามันมีลานจอดรถด้วย อ๋อแต่อาจจะเป็นของพ่อค้าแม่ค้าเขาคงไม่ให้คนผ่านปลานะ โอ้ก็เขาทำลานกว้างฮะข้างหลังคือดูแล้ว เนี่ยคือข้างหลังเรานี่คือตลาดที่ขายอาหารทะเลสด นี่เราลึกออกมาจาก ชายฝั่งก็น่าจะเกือบครึ่งกิโลหรือกิโลหนึ่งก็ไม่แน่ใจ นะครับมันก็จะมี ทำอะไรไว้สวยงามมากไอ้นี่เหมือนสะพานปลาเป็นประภาคาร ไม่แน่ใจว่าเป็นประภาคารไหม สวยงามดีเดี๋ยวเราจะลองเดินดู เดินไปดู ว่าเป็นยังไงฮะ ปลายสะพาน เนี่ยเรามาดูอ๋อตรงนี้คือเป็นที่น่าจะเป็นจอดเรือใหญ่ฮะนี่คือไอ้ตรงที่ เสา จอด คล้ายๆเหมือนเขาจะเอาเชือกผูก ไว้ก่อนที่เรือจะออกนะ เสาต้นใหญ่มาก เนี่ยมีทั้งสองฝั่งนะฝั่งนี้ก็มีนะครับ ก็เป็นที่จอดน่าจะเป็นที่จอดเรือใหญ่เลยนะ เนี่ยเรามาดูอ๋อตรงนี้คือเป็นที่น่าจะเป็นจอดเรือใหญ่ฮะนี่คือไอ้ตรงที่ เสา จอด คล้ายๆเหมือนเขาจะเอาเชือกผูก ไว้ก่อนที่เรือจะออกนะ เสาต้นใหญ่มาก เนี่ยมีทั้งสองฝั่งนะฝั่งนี้ก็มีนะครับ ก็เป็นที่จอดน่าจะเป็นที่จอดเรือใหญ่เลยนะ ที่เราเห็นข้างหน้านู่นก็น่าจะเป็นที่เลี้ยงหอยน่าจะเป็นหอย พวกหอยแมงภู่ เนี่ยนะฮะหรือหอยอะไรสักอย่างหนึ่งครับเป็นฟาร์มเลยใหญ่ฮะอยู่กลางทะเล ตรงนี้คือสุดสะพานก็จะมีเรือเหมือนเรือตรวจการนะฮะ เขาอยู่ตรงนี้เฝ้าประจำการอยู่เผื่อมีเหตุภัยร้ายอะไร ที่เราเห็นเสียงดังนี่คือเรือยนต์ที่นู่นนะเสียงดังมากเลย ครับเดี๋ยวเดินกลับไปนะอันนี้ เพราะเรามาสุดสะพานแล้ว เดินกลับไปที่ตลาดเหมือนเดิมนะครับ ที่เราเห็นไกลๆนู่นก็คือ เขาสามมุกนะครับ ที่ลิงเยอะๆนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะดูว่าเราจะซื้ออะไรดี มีข้าวหลามด้วย อันนี้ย่างร้อนๆอะไรไม่รู้เขาบอกทอดเร็วปานนี้ ประยุทธ์ ประยุทธ์สุดยอดโอเคขอบคุณนะครับประยุทธ์ทอดแล้วครับโอเคเรียบร้อยเราได้แล้วครับปลาทอด โอเคได้แล้วครับกุ้งของเรา โอเคขอบคุณครับถ้าอร่อยจะได้มาอุดหนุนอีกโอเค สุดยอดสุดยอดได้แล้วครับ ของกิน ปลาทอดก็ กุ้งนึ่งกุ้งย่างกุ้งย่างนะครับของคุณกิฟต์ไปต้องไปให้คุณกิฟต์มือ เยอะแยะเลยนะครับ ตลาดโอ้โหนี่ทอดมันก็มีนะครับมีอาหารแห้งกุ้งแห้ง นี่ครับ เฮ้ยอันนี้มีหอยนางรมด้วยนะครับ หอยนางรมนี่กินแล้วเพิ่มพลังเขาว่างั้นนะ โอ้โหนี่มีปูด้วย โอ้ปูเยอะมากปู มีปูมีอะไรด้วยเยอะแยะนะครับ โอ้น่ากินนะอาหารถือว่าไม่แพงนะผมว่า ซื้อไม่แพงเขาก็ทำให้สดๆเราไม่ต้องมาทำเองนะครับสบายสบาย
ค่ะถุงละห้าสิบจ้ะถุงใหญ่
อยากจะได้ที่ว่าเผ็ดเปรี้ยว
จ้ะสีเขียวค่ะ
โอเขียวเหรอโอเคหนึ่งชุด
คุณค่ะ
เอาจะเผ็ดเปรี้ยวเขาว่าอร่อยนะ
เปรี้ยวอร่อยชิมดูค่ะ
เออเออถ้าไม่อร่อยแม่ค้าบอกว่าเอามาคืนโอเคใช่ไหมแม่ค้า
เอาแดง
โอเคแม่ค้าเขาไม่พูดนะ
จ้ะขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณครับได้มาแล้วน้ำจิ้ม รอนานมาสี่สิบเอ็ดมาแล้วใช่ไหมโอเคขอบคุณครับ มีทั้งปลาทอดกุ้งย่างหมึกย่างซื้อของจบละเรียบร้อยสามอย่างก็เดินทางกลับกรุงเทพได้ ก็ใช้เวลาเดินทางกลับกรุงเทพก็น่าจะไม่เกินสองชั่วโมงนะจากนี้ไป